สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่ บ่อ้วนกับสภาพพี่พาน้องกินข้าวครับพี่น้อง สำหรับเมนูมื้อนี้ก็มีสองอย่างครับพี่น้อง นี่ครับ เมนูคืออยากอยากกิน มันกินด่วนเลยพี่น้อง สาวจ่อยบุกินครับเมนูนี้ ก็ต้องแอบกินคนเดียวพี่น้องของแซ่บนี่ครับ ลาบเป็ดพี่น้องโอ้ย ได้ขึ้นชื่อว่าลาบเป็ด แซ่บครับ แต่เฮ็ดยาก ถ้าสิเฮ็ดกินนี่ต้องเฮ็ดเป็นทีมครับลาบเป็ดเนาะ พี่น้องนี่ลาบเป็ดอีกเมนูหนึ่งพี่น้อง เมนูสาวจ่อยมากเลย บ่ได้กิน บอกว่ากิน เอาซื้อว่าดองไว้ครับพี่น้องเนี่ย ส้มผักครับ แซ่บๆนะพี่น้อง ใส่ผงชูรสหลายๆเด้พี่น้องใส่น้ำ จึงนัวครับ ส้มผักบัว กะหล่ำ ผักกาดครับรวมกัน นี่ อืม อืม จวดหน่อย จวดมากเลยพี่น้อง มาเด้อครับ มาเด้อครับกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง อื้อหือส้มผัก ติดแน่แซ่บๆบาดนี้เอามาพี่น้อง อ้วนกับ ซิมลาบเป็ดก่อนครับ ลาบเป็ดแซ่บๆมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง เอิ้นพี่เอิ้นน้องหลายรอบครับแนวแซ่บยังให้พี่ให้น้องกินนำ อื้อหือหอม หอมเครื่องเทศพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียว หนึ่งกระติบ อยู่ข้างล่างเนาะพี่น้อง ถนัด อืม นี่ก็แซ่บพี่น้องส้มผักบัว ผักหอม กะหล่ำผักรวมพี่น้องอันนี้แหละมัก มาวนมากินอย่างซี่แหละ ผัก บัว แซ่บ แซ่บมาก ตาย แซ่บอย่างคือตายพี่น้อง ตายคือว่า คือสิกินเบิดทุกอย่างครับตายคือกินหลาย อ้วน <laughs> มาพี่น้องมา ลาบเป็ด หอมๆเครื่องเทศแซ่บๆนี่ จ้ำเข้าไป ให้มันติดคำใหญ่ๆพี่น้องนี่ อู้ หล่น แตงครับ แซ่บมาก แซ่บหลาย แซ่บคักพี่น้อง ผักไอ้ส้มผักมันเป็นแหละพี่น้อง มันหอมหอมนัวนัว นัวผงชูรสใส่ผงชูรสหลาย นี่ เป็นหัวเป็นหัวเลย อืม กินน้ำครับ กินน้ำพี่น้องโอ้ ติดคอคอแห้งครับ กินน้ำ มาพี่น้องต่อ โอ้ยตายตายตายอีกแล้วพี่น้อง บ่าวอ้วนกับสิอุทานประมาณนี้แหละครับแซ่บกับตายตายพี่น้อง แซ่บหลายนี่คือตายตาย <laughs> บ่ บ่ฮู้อุทานแบบใดพี่น้องเนี่ย มาครับ ต่อ โอ้ครับครับ ซื้ออยู่ตลาดพี่น้อง เขาลดราคาให้ครับ ที่ยิงถุงละ แปดสิบ เขาลดราคาให้บอกว่าเดี๋ยวพ่อเอาครับ ที่จริงอ่ะ ย่างเลยไปแล้วครับเขาลดราคาให้บอกว่าย่างถอยหลังคือกลับขึ้นมาซื้อพี่น้อง น้องน้องน้อง ลาบเป็ดไหมลาบเป็ดไหม ถุงละแปดสิบ <laughs> พี่น้อง ย่าง ย่างเลยไปกับพี่น้องครับผมเอาเอาเอาลดให้นะพี่เอาเอา จะปิดร้านแล้วสี่สิบ <laughs> พี่น้องสี่สิบบาทเรียบร้อย ยังได้กินลาบเป็ด ข้างล่างกับแมวอ่ะ เรียบร้อยแล้วครับทิปเข้าฝาทิปเข้า นี่เสียงพี่น้อง อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิยาวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ ขอบอกขอบใจ พี่พี่พี่เป็นเพื่อนน้องๆ พี่ป้าน้าอาสุหูสุคนนะครับที่เข้ามารับชมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิจากลาไปก่อนครับกินนี่มันสิใช้เวลาใช้เวลาโดนครับพี่น้อง เบิ่งจากเลย ตายตายนี่ใช้เวลาโดนเอา เอาเป็นว่านี่ครับเมนูมื้อนี้ของบ่าวอ้วนก็มีลาบเป็ด กับ ส้มผักครับ แซ่บๆพี่น้องได้กินหยังก็เข้ามา คอมเมนต์พูดคุยกันเด้อครับพี่น้องยามแลงยามค่ำยามดึกยาม พูดเลยครับ อีกมื้อใหม่สำหรับคลิปนี้ บ่าวอ้วนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ